ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยที่เราเทรดมาสามปีเนี่ย อารมณ์ล้วนๆเลย
อ่า
ถึงจะวันเนี้ยวันเนี้ยเพิ่งจะยอมรับกับตัวเองเลยว่า ที่ผ่านมาสามปีเนี่ย ใช้แต่อารมณ์เทรดอย่างเดียวไม่มีระบบที่เราบอกว่าเราดูกราฟเป็นที่เราบอกว่าเราเข้าเพราะแนวรับแนวต้าน Head and Shoulder อะไรต่างๆตอนนี้อะไรเนี่ยเราเข้าตามอารมณ์
อืม
เราอยากให้เขาเป็นอะไรเราก็ดูตามให้เขาเป็นอย่างนั้น checklist มีไหม มันก็เหมือนจะมีค่ะ
เหมือนจะมี
แต่สุดท้ายแล้วมันก็เรา
เราจะมองกราฟเป็นแบบที่เราอยากมอง
เรามองเออเราจะมองกราฟอย่างที่เรามองใช่ พอมาเป็นระบบเทคนิคของโค้ชซี
ครับผม
เออมันจับต้องได้ง่ายมาก หมายถึงว่าเอ้ยมันทำได้จริงเนาะมา
อืม
backtest กันสองวันอย่างที่ทำก็เลยเออเอาละเราจะมาตั้งใจเรียนกับ Fastbull แหละ เราเชื่อว่าเลเวลหนึ่งเนี่ยง่ายๆ จะพาเราไปได้ไกลกว่าที่เราคิด
อืม ทำไมพี่อิ๋วถึงตัดสินใจมางานนี้ครับ
มาอีกเป็นครั้งที่สองเพราะว่าครั้งที่แล้วเมื่อประมาณตอนก่อนแผ่นดินไหวอะ
น่าจะอ่าใช่ครับ
ที่งานอะไรสักอย่างที่พี่มา
อ่าครับผมครับ
ตอนนั้นพี่ก็เจอปัญหาเรื่องไปไม่ถึงไหนคือที่พี่บอกโค้ชอะ
ครับ
พี่ติดนิสัยแก้ hedging อะพี่แก้ไม่ได้
อ่า แล้วตอนนี้พี่ยัง
พี่
hedging อยู่ไหมโอเค
ไม่ hedging ครั้งนั้นอะมาเรียนครั้งนั้นก็ได้กลับไปแล้วก็ได้ข้อคิดเรื่องนั้นและครั้งนี้ที่มาที่พี่บอกโค้ชเมื่อกี้
อืม อ่า
พี่บอกว่าพี่เข้ากลางทางพี่รอไม่เป็น <laughs> พี่รอไม่ได้ใช่ไหมพี่ไม่รอข้างบนพี่ไม่รอข้างล่างพี่
อ่า แสดงว่าปัญหาของพี่อิ๋ว เล่นกับ Sto แต่
เห็น price action ตรงกลางพี่ก็จะเล่นตรงนั้นซึ่งข้างบนพี่ก็ได้ข้างล่างพี่ก็ได้แล้วแต่พี่ไปเสียตรงกลางที่พี่ไม่รอ
อ่า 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 อ่าโอเค
วันนี้พี่ได้ข้อนี้พี่คิดว่าครั้งหน้าพี่ก็น่าจะพัฒนามากกว่านี้อีก
จริงแล้วผมอยู่ Fastbull มาสามปีแล้ว
อืม
ตั้งแต่รุ่นโค้ชทีสอนคนเดียวรุ่น เอช พี Class ตั้งแต่นู่นแล้วครับ
อ่า ครับผม
แล้วก็ออกไปท่องยุทธจักร <laughs> ครับก็คิดว่าตัวเองอะ
ท่องยุทธจักรโอเคพี่แล้วอ่าครับ
ทำได้ในระดับหนึ่งแล้วเนาะเรียนรู้เยอะมาก
ครับ
เรียนรู้ price action เรียนรู้นู่นนี่นั่น เอฟ วี จี ทุกอย่างหลายระบบมากๆนะครับที่เราขาดไปก็คือเราไม่มีโค้ชที่คอยดูแลส่วนตัว
อืม ครับ
เวลาเรามีปัญหาเราอยู่คนเดียว วันที่พอร์ตแตกร้องไห้คนเดียว ผมพอร์ตแตกไปเป็นสิบรอบอะบ่อยมาก
อืม
นั่งร้องไห้กับตัวเองในห้องวันที่พอร์ตแตก วันที่เราคุมตัวเองไม่ได้
อืม
เรารู้นะว่ามันไปผิดทางแต่ออเดอร์เราค้างอยู่
ครับ
เราจะทำยังไงให้ออเดอร์นั้นมันกลับมาให้ได้ เราก็ไปแก้ไปแก้ไปแก้สุดท้าย มันก็แตกแล้วเราก็นั่งมองมันแตกแล้วเราก็ร้องไห้กับตัวเอง
อืม
ผมก็เลยย้อนกลับมาใหม่ ที่โค้ชเคยบอกว่าเราอะเดินทางคนเดียวอะมันเหนื่อยมาก แล้วก็ไม่มีคนคอยชี้แนะในวันที่เราผิดพลาด
ครับ
วันที่เราสำเร็จหรือวันที่เราทำได้อะเราก็จะดีใจ proud ในตัวเองมากๆ แต่คนที่ผ่านอุปสรรคหรือว่าสำเร็จไปได้จริงแล้วอะ
อืม
เขาจะมีโค้ชคอยแนะนำในวันที่เราดิ่งวันที่เราแย่มากๆครับ
อืม
วันที่ผมดิ่งผมอยู่กับตัวเองคนเดียวเสียใจคนเดียว แล้วก็โทษตัวเองตลอดว่า ทั้งๆที่รู้ว่าทำไมโดนอีกแล้ว แต่ค่าเดิมเหมือนเดิม
ครับ
เบิ้ลลอตแก้ไม้แตกเบิ้ลหลอดแก้ไม้แตกเราก็รู้นะแล้วก็พูดว่าครั้งหน้าจะไม่มีอีกแล้ว
อืม อืม
ครั้งหน้าอีกแล้ว แล้วมันก็เป็น แล้วผมก็กลับเข้ามาครั้งนี้ก็คือมี Final Exam ผมก็อยู่ในกลุ่ม
ครับ
Fastbull แล้วก็มีโฆษณาอย่างเงี้ยเรื่อยๆโอเคเว้ยรอบนี้คุยกับแฟนด้วยก็บอกเออเนี่ยเรารู้ว่าเราอะรู้เทคนิคเยอะ แต่ไม่มีคนคอยชี้แนะในวันที่เราผิดพลาด ก็เลยงั้นเรากลับเข้ามาเข้า
อืม
Final Exam ดีกว่า
ตอนนี้พอร์ตเป็นไงบ้างพี่
ก็ช่วงแรกที่ดูจากโค้ชใช้เลเวลหนึ่งอย่างเดียวเลย
อืม
ก็แล้วก็โดนแล้วก็โดนพอก็อ่าลดผมเติมไป หกพัน กว่าเหรียญช่วงโปรหกหกครับหกพันหกร้อย
อืม ครับ
เหรียญใช้เลเวลหนึ่งครับมันก็โดนโดนพอร์ตลงมาถึงประมาณ
ครับ อืม
ห้าพัน กว่า แต่ช่วงพอเริ่มได้ครับพอร์ตมันก็เริ่มกลับมาแล้ว ห้าพันหกร้อย ห้าพันเจ็ดร้อย แล้วก็จะกลับขึ้นมาแล้วภายในอาทิตย์เดียวอ่าก็คือทำตามระบบทุกอย่างแล้วหลังจากนี้ผมคิดว่ามันชัดเจนมากกว่าเดิม ผมก็จะคิดว่าไอ้พอร์ตเนี่ยที่ Final Exam ใช้เลเวลหนึ่งอย่างเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใช้ระบบของมันทำงานของมันโดยที่เราจะไม่ไปแอบปิดก่อนหรือว่าอะไรก็ทำตามเงื่อนไขที่บอกไว้เลยนะผมคิดว่าเดือนหนึ่งเนี่ยถ้าเราทำตามเนี่ยถ้าเราแบบตาม backtest เลยผมว่าก็บวกได้นะจาก ห้าพัน เป็นหมื่นเหรียญภายในเดือนเดียวผมว่ามันเป็นไปได้
ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยที่เราเทรดมาสามปีเนี่ย อารมณ์ล้วนๆเลย
อ่า
เพิ่งจะวันนี้วันนี้เพิ่งจะยอมรับกับตัวเองเลยว่าที่ผ่านมาสามปีเนี่ยใช้แต่อารมณ์เทรดอย่างเดียวไม่มีระบบที่เราบอกว่าเราดูกราฟเป็นที่เราบอกว่าเราเข้าเพราะแนวรับแนวต้าน Head and Shoulder อะไรต่างๆต่อมีอะไรเนี่ยเราเข้าตามอารมณ์เราอยากให้เขาเป็นอะไรเราก็ดูตามให้เขาเป็นอย่างนั้น
อืม
checklist มีไหมมันก็เหมือนจะมีค่ะ
เหมือนจะมี
แต่สุดท้ายแล้วมันก็เรา
เราจะมองกราฟเป็นแบบที่เราอยากมอง
เรามองเออเราจะมองกราฟอย่างที่เรามองใช่พอมาเป็นระบบเทคนิคของโค้ชซี
ครับผม
เออมันจับต้องได้ง่ายมากหมายถึงว่าเอ้ยมันทำได้จริงเนาะมา
อืม
backtest กันสองวันอย่างที่ทำก็เลยเออเอาละเราจะมาตั้งใจเรียนกับ Fastbull แหละเริ่มเปิดใจเมื่อปลายเดือนที่แล้วเองว่า
อืม
เออตอนแรกก็อะไรมีเลเวลหนึ่งเลเวลสองก็ยังไม่ get ไงว่าทำไมทำไมต้องมีเลเวลหนึ่งเลเวลสองด้วย
ครับ
เทรดเลเวลสามเลยไม่ได้เหรอเราก็เคยทำได้นี่พันจุดเราก็เคยทำได้นี่พันห้าเราก็เคยทำได้นี่ร้อยจุดเราก็เคยทำได้พอมาวันนี้ก็ได้
อืม
get อีกว่าอ๋อ ที่ผ่านมา คือมั่ว
อ่า ที่ผ่านมาคือมั่วนะครับ
มั่วอารมณ์ล้วนๆเลยอยากได้เท่าไหร่ก็จัดไป
ครับ อ่า
สุดท้ายก็จบที่
เอส แอล
เอส แอล หมดพอร์ตเหลือครึ่งพอร์ตเหลือยี่สิบห้าเหลือร้อยเหรียญมาวันนี้ได้เรียนรู้ว่าต่อไปนี้เราไม่เอาแล้วนะเราไม่ใช่อารมณ์เทรดละ
อืม
เราจะเทรดตามเทคนิคตามระบบที่โค้ชซีแนะนำทั้งหมดเราเชื่อว่าเลเวลหนึ่งเนี่ยง่ายๆจะพาเราไปได้ไกลกว่าที่เราคิด
ครับ อื
ขอบคุณ Fastbull ขอบคุณทีมงานทุกๆคนที่จัดห้องให้ทุกๆคนมานั่งกันอย่างแบบสบายใจแล้วก็ได้ความรู้แล้วก็จัดงานให้เราได้มาเรียนรู้เพิ่มขึ้นค่ะ
ยินดีมากๆครับพี่
เราไม่รู้ว่างานไหนครับจะเปลี่ยนชีวิตเราอะเราไม่รู้ว่าสัมมนาไหนไอ้ห้องห้องเนี้ยแม่งจะเป็นวันไหนที่จะมีคนมาอยู่หน้าห้องแล้วแม่งพอร์ตเติบโตกันหลายสิบเท่าอะเราไม่รู้ผมก็ไปอยู่หลังห้องเหมือนกันเมื่อก่อนเนี่ยผมก็มานั่งเรียนแบบเนี้ย Fastbull มีอะไรกูไปว่ะกูไปว่ะสุดท้ายพอไปไปไปมามามาโผล่ตรงนี้เฉยเลยก็งงตัวเองเหมือนกันครับผมเลยมั่นใจว่าเราตอบไม่ได้เหมือนกันไอ้คำพูดไหนประโยคไหนที่แม่งไปสะกิดต่อมเราตัวตนจากข้างในแล้วแม่งเปลี่ยนได้แต่ขอให้มาครับเพราะงานนั้นจะเปลี่ยนใครคนใดคนหนึ่งเสมอจนกว่าจะถึงคิวเรา
เอออยากอยากให้แชร์นิดนึงแบบสั้นๆครับพี่ว่าแบบเอ้ยควรทำยังไงไหม
ทำ backtest เยอะๆครับ